กราบสวัสดีผมพี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุคนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ่อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องกับน้องเต่า อุ้นน้องเต่าก็ได้
สวัสดีปะลุง
เห็นแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง หากเห็นปลายพ่นปลุยขึ้นมาพี่น้องเอ้ย เบิ่งเขาสิขุดเอาก่อนพี่น้องเอ้ย เสียน้องเต่าเป็น ตากล้องให้พี่น้อง อ่าเต้อเนาะจักสิใหญ่สำใดพี่น้องเอ้ยขุดเบิ่งก่อน
อ่าพี่น้อง บ่าวต่ายกำลังชัก
เดี๋ยวเอาก่อน โอ้
ชัก อันนี้ปะลุงพูนนะ
มันมีคนมาหาก่อนพี่น้องเอ้ย
ขาวอยู่ใด
มีคนมาหาก่อนเฮาอีกนะ โอ้ยสิได้สำใดเด้อกับน้องเต่า เลยก็เท่าแม่พี่น้องเอ้ยเท่าแม่เพิ่นก็ไปเลยกับน้องสันติ
ขาวอยู่ใด
นี่พี่น้อง
ขาวอยู่ใด
มันอ่อนๆหนึ่งเนี่ย มันคาไม้พี่น้องเฮาก็เลยซับเอาเลย เนาะ น้องก็ขาวๆไปสิเลยพี่น้องเอ้ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อพบพ่อกันที่เก่าพี่น้องเอ้ย เห็นอีกแล้วพี่น้อง นอนหนึ่งนี่พี่น้องจะปลาย
นี่เห็นแต่ปลายปะลุงเลย
ซับไปถือปลายพี่น้องเอ้ยจะสิน้อยใหญ่ตัวน้อยพี่น้องเอ้ยขุดมันก่อน เห็นแต่ปลายเนาะ
เมียน
เอาแม่ไปก่อนแล้วก็น้องสันติพี่น้อง
เพราะว่ามีคนมาหาก่อนเนาะก็จักสิได้หลายได้น้อยจังได
แน่แหละ จะมาหาก่อนพี่น้อง เอามาสวยพวกเนาะมันนี่เนาะ
เมียน
หักกะ บ่บ่ช่วยไปไหนดอกพี่น้องไอ้บัวคนก็มา มาหาก่อน โอ้ยมันอ่อน นี่พี่น้อง อุ้ยขาวๆพี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ขาว เบิ่งเอาก่อนพี่น้อง เอ้ยทับมาก่อนพี่น้องเอ้ย หืม
นั่นขาดปลาเดียว
นี่ เป็นยังไงล่ะคุณ
ขาวเลย
คุณเต่า ขาวจั๊วะ
มันก็ขาวลงปะลุงเลย
น้องใหญ่เติบพี่น้อง สาม ใหญ่กว่าสามนิ้วสิบสี่นิ้วเนาะ
แม่น
เอาก่อน
ได้ ปาดปลาลุงบ่ตายก็เห็นอีกเลยบ่ขาวๆหนึ่ง
นี่พี่น้อง เอาเบิ่งแกะดูนกเต่า หน่อใหญ่ไปได้พี่น้องเอ้ย
ขาวอยู่เนาะ
เอาก่อน มันเหลือเขาจะเอามันอยู่พื้นดิน
เพราะว่ามีคนมาหาก่อนเฮาเด้
แม่นแหละ โอ้ มันชับยากมันก็เลยอยากกัน นี่พี่น้อง
ได้แล้ว
มันหักกระออกพี่น้องเอ้ย ขาวๆจั่วๆเลย หวานๆเลยแบบนี้ นี่พี่น้อง ได้อีกแล้วพี่น้องเห็นอีกพี่น้อง
เห็นอีกแล้วนี่นี่ นี่ปลาลุงนี่ปลาขาวๆหนึ่ง
ตัวมันหน่อไม่ใหญ่เนาะนี่
แมน
หน่อไม่ใหญ่มันหักกระออกพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าพ้นปกตกเนาะ
นี่นี่นี่ มันหักกระออกหน่อขาวพี่น้องเอ้ย ครับเอา โอ้ แม่
เนี่ยเดี๋ยวมันอ่อน
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> มันอ่อน ผู้พี่น้องเขาเฉาะไปถึกมัน เขาซับซับซับไปเนี่ยมันถือพี่น้องหาซับเบิ่ง
ขาว
ผมอยู่ในพื้นดินผู้ นี่ หาเฉาะเฉาะซับซับก่อนพี่น้องเอ้ย สีโนนนี่คล้ายๆขึ้นมาใหม่พี่น้อง โอ้ นะ อุ้ย เห็นแล้วพี่น้อง
เจออีกแล้วบ่
นี่เห็นแต่หน่อขาวๆ ที่ปลายแหลมๆพี่น้อง
อันนี้ป้ายเด้ เดี๋ยวไปลุงเห็นแต่ปลายลำไปขาวๆพุ่นอ่ะ
ไว้ว่าพี่ดุ นี่พี่น้อง เห็นแต่ปลายขาวๆแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย แต่คือไม่เหยื่ออยู่ปุ้ยพี่น้อง นี่พี่น้อง อุ้ยเป็นจังไดพี่น้องขาวอุสวะเลย เอาก่อนพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้บ่าวต่ายกำลังสับเอาปลาลุงเอ้ย นี่ได้ออกมาแล้ว
อุ้ย อุ้ยชับอ่อน ชับอ่อนพวกนี้นะฮะ พี่น้อง ป่อเถอะพี่น้องเอ้ย หน่อพวกใหญ่พี่น้องเอ้ยสุแขนผู้ อืม นี่ ไปเบิ่งใกล้ๆ
บักใหญ่หนึ่งปลาลุงเอ้ยนะ
สุแขนผู้เลยพี่น้องเอ้ย มันหักกะออกกันนี่คือว่าหน่อขาวมันยังแค่พ้นดินพี่น้องเอ้ยเอาสอบไปเอาเห็นเรื่องมันแตกเขือบแตกอย่างพี่น้อง
พาดปลาลุงเอ้ยบ่ตายเห็นแล้วผู้ ลำเดียวตั้งสี่หานอพูเนาะ โอ้ตัวมีแต่อันขาวๆปลาลุงเอ้ย นะ
นี่พี่น้องเจออีกเลยพี่น้องเอ้ย สี่หน่อเลยพี่น้อง แต่ว่าหน่อมันก็บ่ยักใหญ่พี่น้องเอ้ยมันหักก็ออกพี่น้อง เอาก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้โหใหญ่ปานใดเนาะมันยังสั่นพี่น้องเอ้ย
แม่น เพราะว่าพ้นบกกระตกกับพ่อกระโปรงเนาะ
ยังสั่นอยู่ อืมบ่ยาวปานใด อืม เฮ้ย นี่ก็จะอ่อนอ่อนไปพวก นี่พี่น้อง ขาไปสิเลย นี่ ขาวๆอ้วกๆไปสิเลยพี่น้องเอ้ยไปต้มนี่หวานหวานพี่น้อง แซ่บด้วยพี่น้องจำเจียวกะปิ นี่พี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยไป เห็นอีกแล้วพี่น้อง
ปาด
เอาพ้นพี่น้องเอ้ยมัน เห็นหน่อพ้นกัน เอา เอาเบิ่งดูน้องตา นี่พี่น้องเอ้ย มันพ้นขึ้นมาพี่น้อง หน่อใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย เอาก่อนพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ นี่
บ่าวต่ายกำลังชับเลยปะลุงเอ้ย
นี่ อ่อนโพดเลย อุ้ยชับอ่อนเลย อ่อนไปเลย
ก้อนอ่อนเนาะ
ให้เติบพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเห็นอีกแล้ว บักใหญ่เลยพี่น้องไอ้บาน พ่นขึ้นมา ปูลูพี่น้องเอ้ยนี่ตัวนี้กะ สองหน่อซ่อนพี่น้องเอ้ยหมานอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย กับน้องเต่าแต่ว่าน้องสติกับทาแม่มันไปเจ้าไปทางไรเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาก่อนพี่น้อง อ๋อโทษพี่น้องเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ซอมบี้แข่งเลยปุ้ยปุ๊ ยังเลือหนอนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาเอาตอนนี้ก่อนพี่น้อง เอาก่อนพี่น้องเอ้ย ป้า ยังอ่อนอยู่เลยเต่าเอ้ย ไม่ชับกะตายเลยเนาะ อีชับมันจะถูก
ปาดต้มก่อนอ่อนนะ
หน่อถูกขาเลยพี่น้องเอ้ย
พุ่นน่ะ
นี่พี่น้อง จักซี่
ปา
แขนเขายังน้อยผู้สบีแข็งเลยจักซี่เลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆอันนี้คือหน่อไม้ไผ่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยหมานอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาอีกก่อน อีกก่อน นี่พี่น้องหน่อที่สองพี่น้องเอ้ย ใหญ่เติบพี่น้องสำแขน อืม
โอ้ยอ่อน
อุ้ยอ่อนขนาดเลยทับอ่อนขนาดเลย โอ้ อืม นี่พี่น้อง ขาวๆแบบนี้เลยพี่น้องจั๊วๆ สุดยอด
ข้าวต้มนี่หวานเป็นหวานเนาะ
แซ่บเป็นแซ่บพี่น้องเอ้ยสี่เลย สองหน่ออยู่คู่กันเลย อุ้ยไม่อยากจะว้าวพี่น้องเอ้ย อะไรมันจะหมานขนาดนี้ หน่อบักใหญ่ เยี่ยมเลยพี่น้องไป
เห็นดิบ่ตายเห็นอีกแล้วปลาลุงเอ้ย แล้วก็สับเอาแล้ว
มันคาไม้อยู่วะ
สับยากหน่อยนึง
มันทับบนเขาอ่ะ มันคาไม้ นี่
ออกมาแล้ว
น้องพ่อใหญ่ไปไหนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าขาวจั่วคือกัน
ได้อีกแล้ว
แซ่บน้อยขาวพี่น้องเอ้ย นี่แหละวิธีการทำมาหากินพี่น้องเอ้ย บ้านนอกบ้านนาเฮาหาอยู่หากินตามธรรมชาติ นี่พี่น้องเห็นอีกแล้วนะพี่น้อง ผลสูงตัวนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาก่อนพี่น้องเอ้ย
มาไต่ซับอยู่ปะลุงเอ้ย
มันข้ามาอีกเลยเอาฮะ
แนมใกล้ๆก็บ่อยากเห็นเนาะมัน
หนอดำ
เนาะหน่อดำ
มันผลสูงเนาะ
แม่น
แต่ว่าย่ำนี่น้อยย่ำแรงพี่น้องเอ้ย หน่อดำเขาก็ต้องเอาคือว่าแหละมันหน่อใหญ่เนาะ
แม่น
นี่ ยอดพี่น้องเอ้ย เยี่ยมไปเลยเอ้าเนาะ
เห็นอีกแล้ว
โอ้แข็งตัวนี้ อือ
ออกมาเร็ว
โอ้มันแข็งเนาะน้ำฝนบุถึกมัน หน่อดำพี่น้องเอ้ยไป
นี่ปลาลุง
อืมเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็นอีกแล้วบ่ตายเห็นอีกแล้วปลาลุง
นี่ อาซิเมนสอง นี่แมนอลี นี่ สองพี่น้องเอ้ย มันไปใกล้ๆดูน้องเต่า นี่พี่น้อง สองยอดเลยพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายเสาะไปซับปลายจุดขาด อืมหมึกซับมาก่อนพี่น้อง โอ้ หาไม้เด้อ พี่น้อง สับปลายจุดขาด อยู่พื้นดิน น้องก็บ่ใหญ่ไปได้หรอกพี่น้อง นี่ ขาวจั๊วะ สีเลยพี่น้อง ไป นี่พี่น้องเห็นอีกแล้วพี่น้องเลย นี่เห็นแต่ปลายพ้นขึ้นมาพี่น้อง แต่เคยชิบัวใหญ่ไปได้ดอกพี่น้อง เขาจะขุดเอาก่อนพี่น้องเลย ไม่พ้นพี่น้องเลย นี่พี่น้องใหญ่เติบพี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำน้ำน้ำ สุดยอดเลยน้ำพี่น้องเลย นี่พี่น้อง พ่นปูรูเลยพ่นสูงอีก โซ่อยู่เทิงสิ จับเอาก่อน จับเอาก่อนอืม เป็นยังไงแชะแชะ นี่ จ้าเอ๋หน่อดำ <laughs> พ่นสูงพี่น้อง พ่นสูงก็เอาเพราะว่ามันเป็นไม้ยำแรงพี่น้องเอ้ยมันหายากเขาก็เลย หน่อดำหน่อขาวเขาพ่นสูงเลยแหนงมันเขาก็เอา เนาะ
แม่น
เอา โอ้
โอ้
นี่ ใกล้ดูน้องเต่า
นี่ดิปลาลุง
พ่นสูงพี่น้องเอ้ย
ก็ยาวนะ
เอาก่อน อือเป็นยังไง
นะ
นี่พี่น้อง คนบ่ยาวๆหน่อย คนบ่เห็นมันมันอยู่เรื่อง แคมลำใหม่เนาะ
แม่น
เอ้า
เด้ได้อีกแล้ว
นี่พี่น้อง หน่อบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย มันคา
มัน
อ่อนหนึ่ง
มันหนาเนาะ
อ่อนหนึ่งเนี่ย
มันคาลำมันคาลำมันนะ
มันคาไม้ แม่มันหนีบอยู่ไป
นะปลาลุงเห็นอีกแล้ว ปลาตายเห็นอีกแล้วโห
นูนๆอยู่พี่น้องเอ้ยซับไปพอถึงจวดโลด
ปลาจ่ายกับไปตั้งใจแนมดอกชับเสียบไปสิประเทน
เจาะโลด นี่ นี่พี่น้องหนอใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย ปาดเถอะเอาก่อน โอ้ แข็ง อืม เป็นไงทีเดียวจบ อืม นี่พี่น้อง ขาวจั๊วะเยี่ยมพี่น้องเอ้ย สำแขนนี่ หน่อใหญ่เติบเนาะ
แม่น เป็นไงเนี่ยปะลุงเอ้ย
ไป พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตัวนี้หน่อพ่นเนาะ
แม่น
พ่นพี่น้องเอ้ย
เป็นยาวเติบเลย
ครับเอาก่อน หน่อพ่นเอาพี่น้องเอ้ยใหญ่คือกันนี่
ไม่แกงต้นบ่ายเนาะ
แม่นเอาไปแกงเอาไปต้มกระชับกันพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ยำแรงหน่อพ่นหน่อยังเขาก็เอาพี่น้องหน่อดำ ไป นี่พี่น้องเห็นอีกเลยพี่น้องเอ้ยเห็นแต่ปลาย อุ้ยแต่ว่าบ่ช่วงที่หน่อใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย อ๋อมีลำลาย หน่อน้อยเอาพี่น้อง อืม หน่อน้อยหน่อใหญ่เอาพี่น้อง โอ้ หน่อบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง นี่ เอาน้องเต่านี่แหละพี่น้องเอ้ย
มันน่ะ ก็ยาวหน่อยเนาะ
ตัวนี้คือว่าสูงเป็นพิเศษพี่น้องโอ้
สูงกว่าหมู
ไป
นี่ตอนนี้ก็เห็นอีกแล้วนอนหนึ่งปะลุงเอ้ย
อือ โอ้ยชับอ่อนอีหลี
ผักมันหน่อดำเนาะ ดินแถวนี้แบบมันบ่นะ
แข็งเนาะ
แม่น น้ำมันน้ำมันยำแรง ดำก็เอา
โอ้ ดำกับคะแนนได้พี่น้องเอ้ย เอาไปแกงหรือเอาไปหม้อ หรือไปเห็นน้ำไม้สมก็ได้คือกันพี่น้องเอ้ยแซ่บ
เห็นอีกแล้วปะลุงเอ้ยคนน่ะ
เอาก่อน อืม อืมข้าไม้ ทับยากเลย นี่พี่น้อง หน่อใหญ่เติบ หน่อพ่นพี่น้องเอ้ย ไป นี่พี่น้อง สรุปผลงานที่ได้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ขาวยั่วๆเลยพี่น้องโอ้ยมีแต่หน่อใหญ่ใหญ่พี่น้อง สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย ผลงานที่ได้ แล้วก็เฮ็ด เฮ็ดก็ได้พอแกงใส่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อ่าเธอทำแม่กับน้องสันติพี่น้อง
สบายดีปะลุง
อืม
แต่ต้นขีดพ่อก็เห็น
อืม หากพอกันพี่น้องเอ้ยพอกันอยู่หมองรถพี่แหละพี่น้อง โอ้ยหน่อไม้คือใหญ่ที่น้องทำแม่เยอะขึ้นผมดูฮะ โอ้ยหน่อใหญ่คักๆพี่น้องเอ้ยขนมแกงหน่อเดียวก็เรียบร้อยอิ่มคักปะยังใส่ผักใส่หยังเนาะ
มาต้มจำแจ่วพี่น้องเอ้ย
อืม
หน่อไม้ต้มมันดำๆสิต้มอันนั้นสิต้มแกงพี่น้องหน่อไม้ขาวๆไปสิสิต้มจำแจ่ว จำแจ่วกะปิพี่น้อง
สรุปผลงานมื้อนี้พี่น้องถือว่าได้เกินคาดพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาภาควรแล้วเนาะบ่าวต่ายสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม บ่าวต่ายสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพี่น้อง สบายดีพี่น้อง